อุตส่าห์จะตักให้ไม่ตักก็งตากกัไม่ตักก็ยกอีกอะไรยกมามาเกี้ยนี้พอเราเกี้ยไหลๆต่อชิงชุกก็ แ้วปลาดินกี่ตัวครับนี่สองตัว,ต,วตัวใหญ่ไหมตัวประมาณเจ็ดไปขีดแล้วเดี๋ยวผมยกดูดูในเด้อดูกวอย่าไปยกฮะกระชังขอขงเ,ขเก่าก็เดี๋ยวไป <laughs> โอ่ไป <laughs> โอ,โอ,โอ,โอ้ต่อดูของไอ้เนี่ยอยู่แค่นี้เลย เดี๋ยวแต่งแล้วหนีหมดให้อยู่ทุกทีอไม่จะทังตรงจีโอ้วก็ทังตัวทุกโคโอ้ยจริงๆนะเนี่ยมันจะหลุดนะเนี่ยไม่ดหหลุรอกเอาไว้ยังไงเดี๋ยวจะทำร้อนจนเดี๋ยวมันตายหมด nó เอาน่าจะเอามาไว้เยอะ anh, y, bay mai. <laughs> <Cưng nướng. cười>